ตอนที่218หวังซื่อขอร่วมมือ เมื่อนางเจ้าได้ยินเขาเอ่ยถามเช่นนั้นสีหน้าเบิกบานจึงแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาทันใด จากนั้นก็ถอนหายใจออกมาแล้วเอ่ยว่าเฮ้อนางเด็กนั่นฉลาดจะตายไปมิทราบว่านางเอาลุงสามของเจ้าไปซ่อนไว้ที่ใดพวกเราหลอกให้นางมา นางก็มิยอมมามิว่าจะหลอกเยี่ยงไรก็มิสำเร็จบ้านของนางพวกเราก็เข้าไปมิได้มิมีวิธีจัดการกับนางแล้วจริงๆหลินอยู่ร้อนรนใจจนต้องเอ่ยออกมาว่าท่านแม่ท่านต้องรีบคิดหาวิธีจัดการเรื่องรับอนุให้สำเร็จมิเช่นนั้นยิ่งปล่อยไว้นานจะยิ่งยุ่งยาก นางเจ้าก็ร้อนใจมากเช่นกันตำแหน่งซิ่วไฉของบุตรชายนางใกล้จะประกาศออกมาแล้ว เมื่อได้ตำแหน่งซิ่วไฉมาครอบครองก็จะไปสู่ขอแม่นางหลินผู้นั้นทันใดทว่าบัดนี้ที่บ้านเหลือเงินเพียงแค่10 กว่าตำลึงเท่านั้นจะไปพอทำอันใดได้ ดังนั้นนางจึงเอ่ยกับหลินอยู่ว่าเจ้าจงวางใจเถิดข้ากับพ่อของเจ้าได้เตรียมยาเอาไว้เรียบร้อยแล้วหากหลอกนางเด็กนั่นมาได้สำเร็จ เรื่องนี้จะต้องลุล่วงไปด้วยดีเป็นแน่เมื่อถึงตอนนั้นหลังจากที่เจ้าจัดการกับนางแล้วก็บังคับให้นางลงนามในสัญญาขายตัวเสียมีเพียงหนทางนี้เท่านั้นถึงจะสามารถควบคุมนางเอาไว้ในมือได้ ภายในห้องสองแม่ลูกวางแผนอย่างโจ่งแจ้งมิเกรงกลัวอันใดทั้งนั้นพวกนางคิดจะทำลายความบริสุทธิ์ของหลินหร่วนภายนอกห้องหลินเหมยใช้มือปิดปากแน่นเพราะกลัวว่าจะส่งเสียงดังออกมา จากนั้นก็ลอบกลับห้องของตนเองไปอย่างเงียบๆหวังซื่อที่กำลังคิดมิตกอยู่ในห้องเมื่อเห็นหลินเหมยทำหน้าตื่นตระหนกเข้ามาจึงอดตำหนิมิได้ว่าเจ้าเด็กหน้าตายเจ้าสุขุมหน่อยมิได้หรือเยี่ยงไรหากท่านย่าของเจ้าเห็นเจ้าเป็นเช่นนี้ประเดี๋ยวนางก็หาเรื่องมาด่าพวกเราอีก หลินเหมยที่ยังคงตื่นตระหนกเดินเข้าไปหยุนอยู่เบื้องหน้าหวังซื่อท่านแม่เกิดเรื่องแล้วบ้านใหญ่กำลังวางแผนทำร้ายหลินหร่วนพวกเขาซื้อยาสกปรกมาจากหอนางโลมเพราะต้องการให้หลินอยู่ทำลายความบริสุทธิ์ของนาง จากนั้นพวกเขาก็จะรับหลินหร่วนมาเป็นอนุของหลินอยู่แล้วยึดเอาทรัพย์สมบัติของนางทั้งหมด ว่าเยี่ยงไรนะ หวังซื่ออุทานออกมาด้วยความตื่นตกใจเมื่อได้สติกลับมาจึงรีบยกมือขึ้นปิดปากของตนเองทันใดจากนั้นก็เอ่ยถามเสียงเบาว่ามีเรื่องเช่นนี้จริงหรือ หลินเหมกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ข้าได้ยินมากับหู เมื่อกล่าวจบหลินเหมยจึงหัวเราะออกมาด้วยความสะใจคาดมิถึงเลยว่าที่แท้บ้านใหญ่ก็มีแผนการเช่นนี้นางสารเลวหลินหร่วนนั่นหากนางกลายเป็นอนุของหลินอยู่คงมีเรื่องสนุกให้ข้าดูมิเว้นแต่ละวัน นางมิชอบหลินหร่วนมิชอบตั้งแต่แรกเห็นเพราะหลินหร่วนงดงามกว่านางเก่งกว่านางบัดนี้หลินหร่วนยังมีชีวิตที่ดีถึงเพียงนั้นแค่นึกถึงเรื่องพวกนี้ในใจของนางก็เป็นทุกข์แล้ว นางอยากเห็นหลินหร่วนโชคร้ายจนมิอาจพลิกสถานการณ์กลับคืนได้ไปชั่วชีวิต หวังซื่อขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครึ่งค่อนวันจากนั้นก็มีแผนผุดขึ้นมาในใจของนางอาเหมยเรื่องนี้เจ้าห้ามแพร่งพรายออกไปเด็ดขาดทำเป็นมิรู้เสีย หลินเหมยมิสามารถปกปิดความตื่นเต้นในดวงตาเอาไว้ได้ท่านแม่ท่านวางใจเถิดข้ามิบอกผู้ใดหรอกข้าจะรอดูหลินหร่วนถูกหลินอยู่ทำลายความบริสุทธิ์กลายเป็นอนุผู้ต่ำต้อยแล้วถูกบ้านใหญ่ทรมานไปชั่วชีวิต หวังซื่อคิดอยากจะต่อว่านางสักสองสามคำแต่กลัวว่าความโง่เง่าของนางจะทำให้เสียเรื่อง ดังนั้นนางจึงมิได้เอ่ยอันใดออกมา หลังจากปลอบหลินเหมยแล้วหวังซื่อหาเวลาลอบออกไปจากบ้านใหญ่ตระกูลหลินมุ่งหน้าไปที่บ้านของหลินรวน หลินรวนเพิ่งกลับลงมาจากภูเขาเห็นหวังซื่อเดินวนไปวนมาอยู่หน้าบ้านของตน เมื่อหวังซื่อเห็นนางกลับมา จึงรีบเดินเข้าไปหาทันใดอาหรวนนี้เจ้าขึ้นไปบนภูเขาอีกแล้วหรือของพวกนี้หนักมากหรือไม่ส่งมาให้ข้าช่วยเจ้าถือเถิด หลินรวนอมยิ้มพร้อมกับเอ่ยออกมาว่าหวังซื่อยังมิเลิกแสดงละครอีกหรือ เมื่อหวังซื่อได้ยินดังนั้นนางจึงจ้องมองหลินรวนมิวางตามิผิดที่ข้าเอาใจเจ้าเพราะข้ามีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงข้าอยากกลับเข้าไปอายุในบ้านของเจ้าเพราะข้ามิอยากใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแต่ข้าทราบแล้วว่ามิว่าข้าจะเอาใจเจ้าเยี่ยงไรเจ้ามิมีทางยอมให้ข้ากลับมาเป็นแน่ดังนั้นวันนี้ที่ข้ามาหาเจ้ามิใช่เพราะเรื่องนี้ หลินรวนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยถ้าอย่างนั้นเป็นเพราะเรื่องอันใดพบว่าเข้าทางข้ามิได้จึงคิดจะเปลี่ยนวิธีเยี่ยงนั้นหรือนอกจากท่านพ่อของข้าแล้วเกรงว่าเจ้าคงมิมีหนทางอื่นให้ไปอีกก่อนที่เจ้าจะคลอดลูกท่านพ่อของข้ามิมีทางกลับมาเป็นแน่ เมื่อกล่าวจบหลินรวนจึงมองท้องของหวังซื่อแวบหนึ่ง หวังซื่อลูบท้องที่นูนออกมาอย่างกระดากเพราะนางยัดเสื้อผ้าไว้2 ชิ้น เมื่อนึกถึงจุดประสงค์ที่นางมาในวันนี้หวังซื่อจึงยอมตัดใจแล้วเปิดเสื้อออกเผยให้เห็นท้องปลอมๆที่ซ่อนอยู่ภายในมิผิดเจ้าคาดเดาได้แม่นมากข้ามิได้ตั้งครรภ์เรื่องตั้งครรภ์มิใช่เรื่องจริงตั้งแต่แรกเป็นหลินหูที่สั่งให้ข้าทำเช่นนี้เขากล่าวว่ามีเพียงวิธีนี้เท่านั้นท่านพ่อของเจ้าถึงจะยอมรับข้าอีกครา หลินรวนคาดมิถึงว่าหวังซื่อจะเอ่ยเรื่องพวกนี้กับนางอันใดกันวันนี้เจ้าคิดจะใช้วิธีสารภาพผิดเยี่ยงนั้นหรือเจ้าทำแบบนี้แล้วคิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าเยี่ยงนั้นหรือ หวังซื่อยิ้มอย่างมิใส่ใจแล้วเอ่ยออกมาว่าอาหรวนข้าทราบดีว่าหากข้าเอ่ยอันใดออกไปตอนนี้เจ้าคงไม่มีทางเชื่อโดยง่ายแต่ครานี้ข้ามิได้คิดร้ายอันใดเพียงแค่คิดจะกลับมาที่บ้านสามเท่านั้นแน่นอนว่าบัดนี้บ้านสามมิใช่สถานที่ที่ข้าจะเอื้อมถึงได้ ดังนั้นข้าจึงมิคาดหวังอีกต่อไปแล้วที่ข้ามาในวันนี้เพราะมีเรื่องหนึ่งจะบอกกับเจ้าซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากทั้งยังเกี่ยวพันถึงเรื่องสำคัญในชีวิตของเจ้าแน่นอนว่าเรื่องนี้ข้ามิมีทางบอกเจ้าฟรีๆเพราะข้าต้องการเงินเมื่อข้ามีเงินข้าจะพาหลินเหมยจากไปให้ไกลทันทีแล้วมิมารบกวนเจ้าอีก หลินรวนหัวเราะเย้ยหยันเจ้าคิดว่าตนเองมีคุณสมบัติต่อรองกับข้าด้วยหรือ หวังซื่อกำหมัดแน่นข้าคิดว่าเรื่องนี้ข้าสามารถต่อรองกับเจ้าได้หลินหรวนข้าทราบว่าเจ้าโกรธแค้นข้าเกลียดข้าเพราะข้าทำร้ายเจ้ามามิน้อยเรื่องที่ข้าทำนั้นเลวร้ายมากจริงๆแต่นั่นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเรื่องในวันนี้หากเจ้ามิเชื่อข้าในอนาคตคนที่จะเสียใจต้องเป็นเจ้าอย่างแน่นอนข้าต้องการมีมากขอแค่50ตำลึงเท่านั้นเพียงเจ้ารับปากว่าจะให้เงินจำนวนนี้แก่ข้าข้าจะบอกเจ้าทันทีจากนั้นข้าจะพาหลินเหมยจากไป หลินรวนรู้สึกสนใจขึ้นมาสองส่วน ดังนั้นนางจึงเปิดประตูใหญ่แล้วเอ่ยออกมาว่าเข้ามาสนทนาด้านใน ในใจของหวังซื่อรู้สึกยินดียิ่งนัก นางรีบตามเข้าไปในบ้านทันใด พอเข้ามาในบ้านหวังซื่อจึงมองไปรอบๆในแววตาสาดประกายชื่นชมนับครามิถ้วนทั้งยังรู้สึกเสียใจอยู่ลึก ฮ่าฮ่า หากทราบมาก่อนว่าหลินรวนจะมีโชคแบบนี้ตอนนั้นนางคงจะปฏิบัติต่อหลินรวนดีกว่านี้ ทว่าแม้แต่ทองคำ 1,000 ตำลึงก็มิอาจซื้อคำว่าหากทราบมาก่อนได้บัดนี้มันสายเกินไปเสียแล้ว หลินรวนวางตะกร้าลงจากนั้นก็เปิดปากเอ่ยออกมาว่าเอ่ยมาเถิดว่ามีเรื่องอันใดกันแน่ หวังซื่อก็ตื่นตัวมากเช่นกันเจ้ายังมิได้รับปากว่าจะให้เงินข้า หลินรวนหัวเราะร่าหวังซื่อเจ้ามั่นใจแล้วหรือว่าจะต่อรองกับข้าข้าจะทราบได้เยี่ยงไรว่าเรื่องที่เจ้าจะบอกคุ้มค่ากับเงิน50 ตำลึง แน่นอนว่าคุ้มหวังซื่อรีบเอ่ยขึ้นมาว่านี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงความบริสุทธิ์ของเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเจ้าเลยเชียว หลินรวนเอียงศีรษะลงมีคนคิดจะใช้ลูกไม้สกปรกมาเล่นงานข้าสินะหากให้ข้าเดาเป็นผู้ใดกันหลินหูของบ้านใหญ่เยี่ยงนั้นหรือ เมื่อหวังซื่อเห็นว่าหลินรวนเดาเรื่องราวได้เกือบทั้งหมดจึงร้อนใจจนต้องกระทืบเท้าเหตุใดนางถึงโง่เขลาเช่นนี้ถูกหลินรวนกระตุ้นเพียงเล็กน้อยก็เอ่ยข้อมูลบางส่วนออกไปแล้ว ทว่านางยังคงพยายามตั้งสติแล้วกล่าวว่ามิใช่หลินหูแผนการของพวกเขาละเอียดเป็นอย่างมากหากเจ้าอยากทราบก็จงจ่ายเงินมาข้าจะบอกเจ้าโดยมิตกหล่นแม้แต่คำเดียว หลินรวนจ้องมองไปยังหวังซื่อแล้วเอ่ยออกมาว่า20 ตำลึงนอกจากนี้ข้าจะยังมิจ่ายเงินให้แก่เจ้าจำต้องยืนยันให้ได้ก่อนว่าจะมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นจริงข้าถึงจะมอบเงินให้แก่เจ้ามิเช่นนั้นหากเจ้าหลอกข้าข้าจะทำเยี่ยงไร